เริ่มจากโรงแรมแล้วก็มาทำภัตตาคารร้านอาหารทั่วไปเชฟสมัยก่อนมันต้องเป็นทุกอย่าง
อืม ลุงแจ็คถนัดอาหารจีนเหรอคะ
ทุกอย่างครับยกเว้นอาหารยุโรปสี่สิบกว่าปีแล้วครับเมนูประจำวันเนี่ยจะมีห้าวันจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์จะเปลี่ยนตลอดซี่โครงหมูต้มน้ำปลาเนื้อปลากระพงสามรสกุ้งคั่วพริกเกลือเนื้อผัดน้ำมันหอยเนื้อปลาทอดน้ำปลา
เนี่ย นี้ร้านลุงแจ็คอะมันก็ไม่ใช่ร้านอาหารตามสั่งเบเบเลยดิมันเหมือนสวนอาหารหรือเปล่าคะเมนูมันอะ
ใช่ครับเลือกได้
โอ้โหหน้าตาบอกตรงๆเลยว่าของจริงเนี่ยคืออลังการมากๆเลยนะคะกุ้งทอดคั่วพริกเกลือราดข้าวอันนี้หกสิบบาทค่ะ สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้พี่ก้อยมายืนอยู่ริมถนนนวลจันทร์ค่ะสำหรับร้านที่จะมากินวันนี้นะคะเขาจะอยู่ติดกับซอยนวลจันทร์หกสิบสี่เลยค่ะตรงกันข้ามจะเป็นปั๊มเชลนะคะที่มาร้านนี้ในวันนี้ก็เพราะว่าคุณพงษ์หรือคุณป๋องไม่รู้อะค่ะเขาแนะนำมาเขาบอกว่าอยากให้พี่ก้อยอะลองมากินดูชื่อร้านลุงแจ็คนะคะเป็นร้านอาหารตามสั่งมันพิเศษยังไงพี่ก้อยก็ไม่รู้เพราะว่าใน Google น่ะไม่มีประวัติเลยนะคะพี่ก้อยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาลองด้วยตัวเองเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะแนะนำมาขนาดนี้คิดว่าต้องมีทีเด็ดแหละเดี๋ยวเราไปค้นหากันเลยนะคะแต่ก่อนจะไปนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์นะคะแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะกดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยค่ะเดี๋ยวไปกินพร้อมๆกันเลยนะคะไปค่ะ ก้อยค่ะอ่า
ลุงแจ็คครับลุงแจ็ค
ลุงแจ๊คค่ะฉายาเลยใช่ไหมอ๋อใครๆก็เรียกอย่างนี้เหรอคะ
ครับ
ร้านลุงแจ็คชื่อร้านว่าอะไรคะ
ลุงแจ็คอาหารตามสั่งครับเวลานี้ครับ
อาหารตามสั่งเหรอคะคุณลุงแจ็คเปิดร้านปิดร้านกี่โมง
เปิดสามโมงเช้าปิดหกโมงเย็นครับ
อ๋อเปิดเก้าโมงปิด
หกโมงเย็น
หกโมงเย็นใช่ไหมคะมีวันหยุดไหม
แล้วแต่โอกาสครับ <laughs> ไม่ไม่แน่นอน
แสดงว่าไม่แน่นอนเอาเป็นว่าเปิดทุกวันก่อนละกันนะคะ
ครับไม่แน่ ครับเปิดทุกวัน
มีเมนูอะไรขายบ้างเหรอคะในร้านเนี่ย
กุ้งทอดคั่วพริกเกลือ
อืมอืม
ซี่โครงหมูต้มน้ำปลา
ค่ะ
แล้วก็เนื้อปลาทอดน้ำปลาเนื้อปลา
เนื้อปลาทอดน้ำปลาค่ะ
เนื้อปลาสา สามรส
สามรส
เนื้อปลาทอดสามรสเต้าหู้ทอดคั่วพริกเกลือเต้าหู้คั่วหมูสับทะเลผัดผงกะหรี่หมูนุ่มหมูนุ่มทอดกระเทียมอะไรพวกนี้นะคืออาหารเยอะครับ
อ๋อ เออ ค่ะคือแค่ได้ยินชื่อก็แบบอยากกินแล้วอ่ะค่ะคนที่เขาแนะนำมาเขาบอกอะไรนะกุ้งทอดคั่วพริกเกลือ
signature พวกนี้ ครับ ใช่ครับ
ทีเด็ดเลยใช่ป่ะ
ทีเด็ดครับ signature ที่นี่ครับ
ค่ะแล้ว แล้วลุงแจ็คเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
หกสิบบาทครับกุ้งหกตัวครับกุ้งทอดกรอบ
จ้ะ อ่าแล้วก้อยสั่งพิเศษได้ไหมลุงแจ็ค
ๆได้ครับได้
เอ่อพิเศษนี่เท่าไหร่
พิเศษถ้าเป็นกับก็ร้อยสิบบาทร้อย
ลุงแจ็คทำอาหารเป็นได้ยังไงคะเมนูก้อยเห็นติดไว้เนี่ยเยอะจังเลยอ่ะ
เชฟสมัยก่อนมันต้องเป็นทุกอย่างเริ่มทำปูทำปลาทำผักทำอะไรรู้รู้จักทำคอร์สทำอะไรได้หมด
ค่ะ อ๋อลุงเป็นเชฟมาก่อน
อันนี้ก็ประสบการณ์สี่สิบกว่าปีแล้วครับสี่สิบกว่า
เนี่ย ตั้งแต่หนุ่มๆเลย
ใช่ครับทำอย่างอื่นไม่เป็นนะครับ <laughs> ทำเป็นอาหารอย่างเดียวเริ่มจากโรงแรมแล้วก็มาทำภัตตาคารร้านอาหารทั่วไปกุ้งมังกรซาซิมิ
อืม
ผัดพริกไทยดำอะไรพวกนี้ได้หมด
ค่ะ ในร้านมีไหมเมนูนี้
ส่วน ไม่มีครับ ไม่มี
ลุงแจ็คขายตรงนี้มากี่ปีแล้วคะ
ห้าปีแล้วครับเปิดร้านใหม่ๆครับเป็นหูปลาหม้อไฟขายอาหารทะเลสดนะครับกุ้งเป็นปลาเป็นเปิดได้มาสักปีหนึ่งก็มาโดนโควิดครั้งแรกไม่เท่าไหร่ครั้งที่สองก็พอไปได้ครั้งที่สามนี่จบเลยไปไม่ได้เลยต้องมาทำใหม่ทำอาหารจานเดียว
การเป็นอาชีพเชฟเนี่ยมันมีอายุไขของมันไหมคะ
มันก็มีครับดู ไม่ไม่เกินหกสิบห้าปีครับ
ค่ะ
เชฟหกสิบหกสิบกว่าคนเขาก็ไม่ค่อยจ้างละ
เขาเลิกจ้างหรือเราไม่ไหว
บางมันแล้วแต่สภาพของคนบางคนก็ไม่ไหวในตัวเอง
สุขภาพ
สุขภาพตัวเองบางคนก็คือหมายถึงว่าร่างกายเราอาจจะเชื่องช้าแต่บางคนก็อาจจะแข็งแรงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไม่เกินหกสิบห้าปีก็ปลดเกษียณนะครับถ้าถ้าไม่เป็นภัตตาคารจริงๆนะภัตตาคารจริงๆก็จะเลี้ยงดูกันอย่างดีใช่ไหมเลี้ยงจนวันตายอ่ะถ้าโรงแรมไม่ไม่
ค่ะ ค่ะ ร้านของคุณลุงแจ็คเนี่ยคือจะเรียกว่าเป็นร้านอาหารประเภทไหนคะ
ไม่มั่นใจ <laughs> ไม่รู้ลุงจะเรียกว่ายังไง
ตามสั่ง
ตามสั่งปกตินะครับแต่ว่าสั่งได้แต่ต้องให้เวลาลุงหาวัตถุดิบถ้าจะมาทานเย็นบ่ายสองโมงโทรมาได้
เออแต่เมนูมันเยอะ ค่ะ
โทรมาสั่งก็จะสั่งปลากระพงพวกกุ้งอบวุ้นเส้นนึ่งนมสดกุ้งนึ่งนมสดปูผัดผงกะหรี่อะไรพวกนี้ได้หมด
ระดับนั้นได้เลยเมนูได้เลยใช่ไหมคะลุงแจ็คถนัดอาหารจีนเหรอคะ
ครับ ทุกอย่างครับยกเว้นอาหารยุโรปมัน
คือคืออย่างนี้ร้านลุงแจ็คอะมันก็ไม่ใช่ร้านอาหารตามสั่งเบเบเลยดิมันเหมือนสวนอาหารหรือเปล่าคะเมนูมันอะ
ใช่ครับเลือกได้
มาครบหมดแล้วค่ะโอ้โหหน้าตาบอกตรงๆเลยว่าของจริงเนี่ยคืออลังการมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาแนะนำตัวละครกันเลยดีกว่านะคะของพี่ก้อยนะคะจานหลักตรงหน้าเลยกุ้งทอดคั่วพริกเกลือราดข้าวอันนี้หกสิบบาทค่ะดูดิหกสิบบาท จานที่สองนั่นแดนของน้องไอเดียค่ะอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นเต้าหู้ทอดคั่วหมูสับราคาห้าสิบห้าบาท
โอ้เขาแถมไข่ดาวให้เหรอ <laughs> เพิ่งไปขอมาใช่ไหมของตากล้องจะเป็น
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ราดข้าวไก่ผัดเม็ดมะม่วงราดข้าวห้าสิบห้าบาทแล้วก็ที่เหลือสามอย่าง สั่งมากินด้วยกันเมนูโปรดประจำครอบครัวก็คือผัดผงกะหรี่หมูนุ่มไม่ใช่ทะเลนะคะผัดผงกะหรี่หมูนุ่มเนี่ยหกสิบบาทดูดิ ไข่ดาวแตกแล้วอะแล้วก็จะมีอ่าเป็นกับนะคะเป็นกับก็คือปลานิลทอดสามรสค่ะอันนี้อ่าหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะส่วนจานสุดท้าย <laughs> บอกตรงๆเลยนะโต๊ะนั้นน่ะเขาสั่งสามคนแบบเดียวกันเลยสามจานเลยต้องตามเขาอะค่ะคือไข่เยี่ยวม้ากะเพราไข่เยี่ยวม้าหมูกรอบอันนี้หกสิบบาทค่ะแค่หน้าตาก็ชนะเลิศแล้วอะคือแค่เห็นก็อิ่มแล้วนะไอเดียนะคือมันเยอะมากเลยนะคะในหนึ่งจานเนี่ยคือเรียกได้ว่า รวมดาวแบบทุกอย่างไว้ในนี้เลยเหมือนจักรวาลอาหารตามสั่งเลยค่ะหิวไหมเดีย
หิวมาก
ขอสักคำหนึ่งอะไรดี
กดไลค์ถ้าชอบเต้าหู้
เออโอเคใครชอบเต้าหู้ต้องกดไลค์หน่อยนะจ๊ะอร่อยปะ
หมูอร่อย
เหรอหมูสับเนี่ยเหรอ
อืม
เออต้องใส่น้ำปลาพริกไหม
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลยเหรอมาจานพี่ก้อยดีกว่าค่ะกุ้งทอดคั่วพริกเกลือ คำแรกถอดหัวก่อน <laughs> ถอดหัวกุ้งนะไม่ใช่ถอดหัวพี่ก้อยดูดิอื อืม กรอบกำลังดีเพราะว่า ตะกี้ถ่ายรูปมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่เนื้อกุ้งหวานเลยจานมันไม่เหมาะสมเลยกินแล้วมันกระเด็นกระดอนออกไปหมดเลยดูดิอันนี้ข้าวกับกระเทียมกะเพรากรอบด้วยอ่า เข้มข้นมาก หูเผ็ดอะ กุ้งอ่ะจะตัวไม่ใหญ่มากนะคะกำลังดีแต่ไอตัวกระเทียมอ่ะ คั่วพริกเกลือมาโอ้โหเผ็ดมากเลยเรียกได้ว่าจานนี้พี่ว่าว่าไม่ต้องเติมพริกน้ำปลาเลยอะค่ะแซ่บมาก เดี๋ยวมาชิมจานนี้กันค่ะหมูนุ่มผัดผงกะหรี่นะคะคนสั่งเยอะอยู่นะคะเพราะว่าหมูเขาอะจะนุ่มจริงๆมาลองพิสูจน์กันเลยดีกว่า หมูนุ่มจริงๆค่ะผงกะหรี่เข้มข้นมากๆเลยนวลนุ่ม มีความหอมผงกะหรี่ไม่จัดมากนะคะแต่จะมีความข้น ค่อนข้างมากอร่อยค่ะ ขออีกคำความใหญ่ของคำนี้เหมือนกินคำเดียวจะอิ่มหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใหญ่มากเลยดูดิโอ้ยร่วงหมดแล้ว อืมโหอันนี้ recommend เลยอร่อยมากปลานิลทอดสามรสค่ะ เอาคำใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ คือตัวเนื้อปลาเขาอะค่ะเหมือนกับว่าเขาอะจะชุบแป้งเคลือบมาบางๆนะคะพอมันกินลงไปอะแป้งมันไม่หนักมากมันเลยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้อมน้ำมันแล้วก็ไม่เลี่ยน ส่วนตัวน้ำซอสของเขาอะสามรสจริงๆค่ะ อร่อยไข่เยี่ยวม้าของโปรดเลยค่ะเดี๋ยวมาลองดูนะว่าจะผ่านเกณฑ์หรือเปล่า <laughs> ไม่เป็นไรเรามีเยอะกะเพราเพียบเลย มาร้านนี้ไม่ต้องกลัวกะเพราหมดค่ะ อืมกะเพราเยอะจริงๆแต่หน้าตาหมูกรอบเขาว่ามันมันไม่ใช่หมูกรอบแบบข้าวหมูกรอบที่จะมีหนังกรอบๆแบบดูสีเข้มๆอย่างนั้นนะคะมันจะเป็นหมูกรอบสไตล์แบบอาหารตามสั่งอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็ชอบไข่เยี่ยวม้านะเดี๋ยวลองกินผสมกับไอตัว หมูกรอบดูนะคะนี่ คำใหญ่ๆเลย ตบด้วยกะเพรากรอบ กะเพรากรอบก็จะปลิวปลิวตลอดเวลาไม่โดนลม <laughs> รู้สึกว่าทำหน้าบ้านเขาเลอะไปหมดแล้ว นี่เลยออกแบบด้วยตัวเองตามสั่งตามใจตัวเอง อืม เป็นการกินตามสั่งที่อลังการโคตรๆมากๆเลยค่ะสุดยอดจริงๆ พี่ก้อยคิดว่าร้านอาหารตามสั่งลุงแจ็คเนี่ยนะคะคือเป็นอะไรที่มันมีความพิเศษแบบ beyond กว่าร้านอาหารตามสั่งที่พี่ก้อยกินในชีวิตประจำวันจริงๆค่ะอย่างเช่นไอตัวกุ้งคั่วพริกเกลือราดข้าวของเขาที่มาในราคาหกสิบบาทหรือไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ราดข้าวที่มาในราคาห้าสิบห้าบาทอ่ะซึ่งปกติแบบนี้ไม่ค่อยมีใครทำราดข้าวกันหรอกใช่ไหมคะแต่ร้านนี้เขาทำถึงจะมีใครทำพี่ก้อยก็คิดว่าไม่น่าจะขายในราคานี้นะคะห้าสิบห้า หกสิบอ่ะรสชาติโดยรวมของทุกจานเนี่ยพี่ก้อยคิดว่าค่อนข้างหนักไปทางเข้มข้นเลยอ่ะแทบจะไม่ต้องง้อน้ำปลาพริกเลยที่เขาเอามาวางเสิร์ฟไว้ให้ สามสี่ ถ้วยอ่ะพี่ก้อยแทบไม่ได้ตักกินเลยนะคะชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้นไก่กุ้งปลาลุงแจ็คอ่ะเขาจะเอาไปเคลือบแป้งทอดบางๆก่อนเพื่อให้มีความกรอบนอกนุ่มในจัดได้ว่าพิถีพิถันในระดับหนึ่งเลยสำหรับร้านอาหารตามสั่งข้างทางอะนะคะเขาจะจัดเมนูแต่ละสัปดาห์ไม่เหมือนกันมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะคะที่พี่ก้อยอยากกินมากๆเลยคือซี่โครงหมูตุ๋นน้ำปลาแต่เผอิญสัปดาห์นี้ลุงแจ็คเขาไม่ได้ทำเขาจะทำในสัปดาห์หน้านะคะถ้าใครที่ได้มากินนะช่วยมาอธิบายรสชาติให้ฟังกันหน่อยนะคะว่ามันเป็นยังไงมันอร่อยระดับไหนนะคะที่ชอบที่สุดก็คือจานผัดผงกะหรี่หมูนุ่มราดข้าวรสชาติมันนัวๆกินแล้วมันมันๆเพลินๆดีค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าถูกจริตตัวเองด้วยมั้งในเมนูรสชาติประมาณอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ใช่ว่าจานอื่นจะไม่อร่อยนะจานอื่นก็อร่อยค่ะรสชาติเขาค่อนข้างเข้มข้นเลยตอนที่น้องเขาเอามาเสิร์ฟเนี่ยที่พี่ก้อยรู้สึกประทับจิตประทับใจมากๆเลยแล้วก็ถามซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าจานนี้ห้าสิบห้าเหรอจานนี้หกสิบเหรอน้องเขาบอกว่าใช่แล้วเขาก็บอกย้ำด้วยนะว่าเขาขายราคานี้แล้วก็หน้าตาอย่างเงี้ยเป็นปกติทุกวันไม่ใช่ว่าพี่ก้อยมาถ่ายแล้วเขาจะทำให้เป็นพิเศษอย่างนี้นะคะไม่ใช่ค่ะอันนี้คือปกติมาตรฐานของเขาเลยพี่ก้อยคิดว่าลุงแจ็คตามสั่งเนี่ยเต็มคาราเบลจริงๆสุดยอดมากๆเลยค่ะ เป็นมื้อกลางวันประจำวันที่อิ่มมากๆเลยนะคะถ้าใครที่อยากมากินแล้วเอารถมานะคะหาจอดได้ตามริมทางตรงไหนว่างก็จอดได้เลยค่ะหรือจอดไว้ที่ปั๊มเชลนะคะพี่ก้อยเอารถมาล้างก็เลยจอดไว้ที่ปั๊มเชลนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่กินเที่ยวเป็นเพื่อนกันนะคะใครที่กดติดตามแล้วอย่าลืมช่วยกันกดแชร์ให้หน่อยนะคะแล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ด้วยกดไลค์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วเพิ่งดูนะคะอย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้นะคะแล้วก็ไปตามต่อได้ที่ Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok ค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ